ครับ สวัสดีครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอวิธีการเปลี่ยนฟิวส์ของตัวเครื่องดูดควันนะครับ กรณีที่คุณลูกค้าเปิดเครื่องดูดควันแล้วมันไม่ติดเลยนะครับ ก็ตัวฟิวส์นะครับ มันจะอยู่ บริเวณนี้นะครับ อ่ะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ก็แนะนำให้คุณลูกค้าหาใช้เป็นไขควงปากแบนนะครับ มาแงะตรงนี้ขึ้นนะครับ อ่า โอเค อ่า หลังจากนั้นเราจะได้ฟิวส์ลักษณะแบบนี้นะครับ ฟิวส์ตัวนี้นะครับ คือฟิวส์ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็ถ้าหากเครื่องมันดับให้ดูว่าไอ้สาย เส้นด้านในนะครับ มันขาดจากกันอยู่หรือเปล่า ถ้ามันขาดแสดงว่าตัวฟิวส์เขามีปัญหานะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวฟิวส์สำรองนะครับ ที่เอาไว้ใช้กับเครื่องดูดควัน ก็ถ้าหากตัวนี้มีปัญหานะครับ คุณลูกค้าก็เอาตัวฟิวส์ด้านล่างนะครับ มาสลับเปลี่ยนกับด้านบนได้เลยนะครับ ก็ตัวฟิวส์เขาจะไม่มีขั้วนะครับ คุณลูกค้าสามารถดึงออกมาแล้วก็มาสลับเปลี่ยนกันได้เลยครับ พอสลับเปลี่ยนแล้วก็ใส่ กลับเข้าไปแบบเดิมได้เลยครับ โอเค เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับคุณลูกค้า